สวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับ จากหน้างานจริงนะฮะกับสาระนาโนเกี่ยวงานไฟฟ้าที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะฮะ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการเอาเมนเข้าตัวอาคารบ้าน นี่เป็นบ้านเก่านะฮะลักษณะเป็นจั่วสองชั้น นะฮะ มีเขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจอยู่หน้าแบบนี้ ผมทำการยึดแร็คติดกับไม้นะฮะ ใช้น็อตในการยึด ใช้ฟอร์มรัด เนี่ยได้ยิงเข้าไปหาตัวเสาตรงนู้น นะฮะ ก็ให้ดูว่าอีกแนวทางหนึ่งในการทำแล้วผมใช้สลิปในการต่อ เป็นลักษณะสาย THW เบอร์ 25 ต่อกับสาย 16 ทองแดง นะครับ และก็ 4 มิล ใช้พีฟอร์มในการรัดทำการโค้งงอและดัดสายเข้าหากันและย้ำด้วยหางปลา ย้ำด้วยสลิปและย้ำด้วยครีมย้ำสลิปนะฮะ ก็ให้ดูแนวทางหลากหลายแนวทางในการทำนะฮะอันนี้ไม่ใช่เหล็กแต่เป็นไม้นะครับหลังคาประมาณหนึ่งอยู่บนหลังคานะครับตอนนี้ ก็ไม่สูงเท่าไหร่ประมาณ 3-4 เมตร ก็ดูแนวทางในการทำเฉยๆว่านี่หลากหลายในการทำวิธี ที่จะนำเสนอแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละหลังแต่ไม่เหมือนกันหน้างาน ก็ให้ดูแนวทางเฉยๆนะครับ นะฮะประมาณนี้ ดูทั่วราคาที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปไม่ถึง100 บาทนะครับพี่ฟองก็ทั่วไป รัดด้วยลวดแบนแต่งให้มันดูสวยโค้งงามนะฮะก็ประมาณนี้ฮะ ในทางการทำดอกดีสุดนะครับขอหม้อขนาด 15/45 นะฮะ ก็ให้กับใครหลายๆคนที่ทำแบบนี้นะครับชอบกดไลค์ก็แชร์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ผมด้วยนะครับ